มันก็ บ่งามแต่มันก็เป็นได้ได้แต่ว่าสิไปอ่านมันหมู่
เอาทาสีใหม่
พอแล้วจะซื้อซิลิโคนมายิงเอา
ฮะ
ซิลิโคนมายิงเอายังงาม
เอ้ย มันบ่งาม
อันนี้มันปื้อๆปีๆเบิด
มันกว้างแห้งพวกตัวนั้นพุ่นลงมาหันเบิด
เออ ซิลิโคนสองหลอดอยู่อยู่ดอก
สบายดีพี่น้องสบายดีสวัสดี
เอาซิลิโคนนะบอก
อืมไปซื้อซิลิโคนเอา
เอฟซีสุขุทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
เอาไปเซ็ต
Bao souk คนยินดีเด้อพี่น้อง
มันสิแห้ง มันบ่งาม
มื้อนี้ Bao souk จะย้ายลงมานอนอยู่กะล่างเนาะ ก็คืออยู่ห้องนี้พี่น้อง หลังจากเมื่อวานนี้เราไปซื้อของมาเนาะเพื่อจะ เปลี่ยนบ่อนที่นอนใหม่เพราะว่าสาเหตุที่จะย้ายลงมานอนลุ่มก็คือ ห้องอยู่เทิงมันแคบมันแคบลงเนาะพี่น้องมันแคบขึ้น เพราะว่าของมันเริ่มหลายขึ้นหั้นนะ แต่กี้ตอนสองสามปีก่อนมันก็บ่หลายดอกพี่น้องพอบัดนี้ เสื้อผ้าเสื้อหยังมันก็สะสมมานะเราซื้อทีละน้อยเนาะทีละโตสองโต แบบว่าเราบ่ได้ถิ้มตัวเก่าหยังมันก็ใส่ได้จังซี้นะ แต่ว่ามันก็มีเสื้อใหม่เสื้ออันนั้นแหน่ บัดนี้อยากได้ตู้เสื้อผ้าใหม่ก็บ่มีบ่อนตั้งพี่น้องอยู่เทิงนะมันเต็มก่อนเนาะเสื้อผ้าเต็มก็เลยว่ามีห้องว่างห้องหนึ่งอยู่นี่บ่มีไผนอนบ่มีไผเฮ็ดหยังเนาะพี่น้อง Bao souk เลยจะลงมานอนแล้วก็ อ่าซื้อเตียงซื้อตู้เสื้อผ้ามา สิแต่งเป็นห้องนอนหั้นแหละพี่น้อง สิแต่งงามๆโลด ซื้อผ้าม่านผ้าหยังมาใส่ นี่นะอีแม่ไปทาพอดีมันลายบัดเขาถ่ายคลิปแฮ่งบ่งาม ถ่ายคลิปลง TikTok เนาะ เป็นได้ลายตอกแตกตอกดัก
ไม่ช่วยเลย
เออ เห็นบ่จนอันนั้นมันขึ้น แล้วก็บัดมีเงินติดแอร์จะเอาอันนี้พัดลมตัวนี้ออกเนาะพี่น้อง เพราะว่า มันบ่งามสำหรับเรา <laughs> เป็นหอยจังซี้เนาะ ก็ได้ว่านี่สิเอาพัดลมตั้งโต๊ะเอาซะมันจั่งอันนี้ ห้องนอนวัยรุ่นหั้นนะพี่น้องเนาะมันก็ต้องเท่ๆแต่ว่าเนาะ <laughs> อิหยังนี่คือบ่เอาออกนี่สิมาให้ข้อยเรียนหนังสือบ่
ไม่รู้
มันลงภาพก็เลยเอามาติดบัตรอยู่ใน
โอ้บ่แม่นมันลายเบิดแล้วบ่นี่
เก่า
โอ้แต่สิฉีกจะได้มันสิบ่โอ้อันนั้นน่ะเป็นสกอตสองหน้า
สะกดซองหนาซื่อ
กาวสองหน้า นี่แหละจังหน่อยเขาจะมาส่งของพี่น้องเขาสิขามไปเอาเนาะให้เขาจะมาส่งของฮอดบ้านเสียค่าส่งเอาว่าของมันใหญ่
บายดีพี่น้อง
จะเอาอิหยังแหละมาทะฮะมันเป็นอิหยัง
มันเป็น
มาทันเดปู
ปูน ปูนขาวๆปูนสาบของบ่
ปูนแดบ
โอ
แด้บติดรอยเลือรอยซึม
โอ้
อันนี้มันเป็นรอยหัวอันนี้มัน รอย
มันติดบ่แจบเนาะ
แมนเอาซื้อบนไปซื้อติดบนเลย
เดี๋ยวพี่น้องก็งะ น้ำเศร้าหัวแล้วตอนแม่
ฮะ
น้ำเศร้าหัวแล้วบ่
เจ้าหัวแล้วหัวยาดีแล้วต้อง
น่าดีแล้วเนาะนอนอยู่ตรงนี้ใช้เอาผ้าอันนั้นมาใส่เบิ่งก็สิแบบ
ใช่เลย
เด้เดี๋ยวเราสิติดผ้าม่านเนาะพี่น้อง เบิดบักลายมันเนาะพี่น้องเอ้ยไปซื้อว่า แต่ว่าก็ ทำใจเนาะของนอนในฝัน ฝันยัง
<laughs>
แต่ข้าวตอนนี้หน่อยอยากได้แต่ไปเฮ็ดห้องตัวนั้นแล้วก็
อืม
มันใหญ่ขึ้นมากมันก็อยากมันอยากเฮ็ดใหม่อยู่เนาะ
ญาติห้องกับน้อยๆเออ ห้องตัวนั้นทำอิฐน้อยๆว่าข่อยสิไปนอนเด้อแม่เออนอนก็นอนนอนใบถ่าเอื้อยมันของเอื้อยด้ะ กันหนึ่งถ้าสู้ออกไปบ่นะกูสิเอาญาติด้วยบ่ทัน
บ่นะขอยนอนจะถึงแต่ตัวนั้น
<laughs> บ่มือเอ็ดทำอิฐนะ
แม่นบ่
อืมอยากญาติกัน
นี่ โอ้หน้าต่างมันอยากหน่อยเนาะ หน้าต่างเนาะหั่นน่ะ
อ่า
มันต้องยาวกว่านี้
หน้าต่างเนี่ยติดแอร์บ่อยากเวิร์กเด้อบอกเลย
เป็นน่ะแอร์หัวบ่
อืม
โอ้บ่หัวติผู้
ต้องกระจก
บอกกันยาไหมตามหัวซะ เดี๋ยวเดี๋ยว
เบิ่งใส่ใส่ระยะใส่ตาสร้างซะ
เออดีเด้ อันมันตูดออกมาจากแต่เด้อไอ้เสื้อ
เฮ้ย
ครับเนาะ นี่เออได้อยู่
นั่นนะ
งามอยู่บ่ โอ้ยจะใช่ว่าถือเบื้องผิดท่านี้มันต้องเบื้อง
เออ <laughs>
นี่ละห้องเปิดแล้วก็เปิดจะซี
เอาไปก็เอาเบื้องงามโซ่แต่ว่า
โจ้ไป
โซ่ข้างนอก
หนา
เอา ไปเชี่ยวเบื้องขี้ลายโซ่ข้างนอก
แม่นจะบอกเขาติดท่าได้ไหม
เออ ประมาณน่ะประมาณเขาก็เอาด้านงามออกข้างนอกแต่ว่า
แม่นบ่วะ
เอาเขามาทางใน
เอาเข้ามาข้างในแกเห็นแต่เจ้าข้างนอกมันก็จะสีแล้ว
ทาง
มัน
ยา
นอก
เอา
มัน
เอา
ทางนอกมันหู
เอาก็มาข้างใน
เจ้าเลือกเอาเจ้าเจียวงามเจ้าคืองามเขา
งามก่อนแล้วเนาะ แต่สิติดเลยสิ แต่ตอนปิดเขางามอยู่บ่นี่งามอยู่เนาะเพราะว่าบ่อนนี้ใส่เตียง
อ่า
บ่อนนั้นเราก็เปิดไปเลย
ใส่ได้เห็นจอน็อตอันนั้นใส่
จะมันอยู่ใส่ ตัวนอนแนวจับนะฮะโอ้ยเด้เด้ นี่
นี่
มันติดจะได้
ติดใส่บอน
ดีจังสิแหละ
เออนั่นแหละ
แล้วน็อตก่อน
จังซี่บ่
อืม
ตัวแนวนี้ที่นี่
อืม
เด้นอนมันไอ้เสื้ออยู่นี่ อ๋อมันแถมนอนมาให้ได้ร้านนะ แต่มันจะมีตัวนี้เลย จับแนวนี้
อืมนั่นแหละ
จับแนวนี้เนาะ
อ่า
จะให้ยิ่งเขาเลย
มันมีของห้องเจ้าก็มี
ไป
เพราะว่าเขาแถมให้
นี่เขามีอยู่เนาะ
เออ
เยอะกว่า
มันก็จังไงนี่ครับจะเสียเนาะ
เนาะ
นี่เนาะ
เออยิงไปเลย
จะเสียเนาะ
มาต่อกลางเนี่ยนี่
ก็ก็แต่ว่าก็ลงคือ ก็กลางแล้วเนาะ
เอากลางกลางกลาง
เสียดายมันบ่จังสีเนาะ
เจ้าพี่บ่
กระจ้อหัน
พอเราไปจอปู
เป็นเจ้านี่ก็ได้ จะจับซะก็ได้ จับเองมันแค่แนวเลย สวยงามมาก ก็จะอีกอันหนึ่ง
ก็ทางนี้บ่ทางนี้
บอ
อืม
ใช่ทางหันแล้วมั้งใช่ทาง
ที่ว่าต่ำบ่วะ
สาม ก็ก็ไปนั่นแหละ ตัวนั้นไปก็ดอกปิดแบบซื่อๆเพราะว่าน้ำตามตัวนี้นะจะปิดเลยมันเป็นความเป็นน้อย นี่มันคือเป็นอะไร เย่เกาะอยู่มากเห็นเด้ นี่สีแล้วนี่เด้ นี่ ประมาณนี้แค่เขาเปิด แซงเนาะ แซงใส่ไปถึง
เนี่ย อยู่อยู่บ่
ไปพี่น้องเดี๋ยวเราถ่าอันนั้นมาเนาะ
ใช่ละ
หาของมาเขาจะขามไปเอา
ขาหนึงเขามีใส่ละ
ไป ตอนนี้เขาจะมาแล้วพี่น้องเขาจะขามไปเอาเนาะ หาสาวตีบสาวอาอย่างไปนะ ไป นี่แหละบ้าน Bao souk ยาก ยากแต่ขามน้ำนี่แหละโอ้ยสะพานกับบ่มีจักเถื่อ จักแย่มไรสิมีพี่น้องเอ้ย อยู่จังสิไปแล้วเนาะสิ้นก็มันแหละก็ธรรมดา ยุ่งยากก็คือง่ายง่ายก็คือยากจังซี่อ้าว <laughs> กิ่งลงหาข่อยสิหัวเด้อข่อยขอบ่ซอยเด้อ กิ่งลงหาข่อยสิหัวข่อยบ่ซอยถึงหนึ่งนี่ <laughs> เข้ามาแล้ว ตีบอาตีบเร็วๆ เฮาลงไปทางไหนเลยก็ได้ เขาว่าเขาหอดสุขศาลาแหละเขายังบ่ทันได้เห็น
ใช่อันนั้นไปสูงจ้ะ
พอดีถ่ายติดมา
บ่ได้ถือมาเลย
นี่เราสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องพก
บาสิดาเฮอมาจะใส่
มาจะไถหน้า
มาจะไถหน้าม่วนบ่ไถหน้า
ม่วนได้ ตีเด็กสองคะแนนแล้วมีเด็กสาม
สปีดเด็กสอง
เดี๋ยวนี้พกมือพกมีดเนาะ พกมีดพกหยังเดี๋ยวนี้เป็นตาย้านขนาด
เออเป็นตาย้านแท้จะพกมีด
บออันนั้นนะพันง่าแกนะ
อืม
แล้วเหรอ
<laughs> หาแล่นฟันเขาเจ้าบ่ได้เด้อบ่าวสิดาเหิม
จะได้เอา
ปฏิว่าเห็นงูดำเห็นงูดำน้ำคอมึงเผาว่าเฮ็ดไดเนาะ
<laughs>
ตายได้เว้ยเอองูดำงูดำอยู่ซื่อเผาว่าฟันคอเขาพัด
มีดอกอันนั้นมีดอก
สิดาเหิมบ่มีดอกแนวนั้นว่าสิดาเหิม
ดาเฮิมบ่มีติอันนี้เอา
เร็วนะสู
บ่ได้ถือมา
โอ้ย <laughs> อีตนเขาเข้ามาแต่หาหน่อไม้เนาะเฮาให้เฮาให้เขาเจ้ามาย่ออันนี้ของซอยย่อซอยแนวบ่ได้บ่กูสิให้นอนนำคืนหนึ่ง <laughs>
ใช่บอกเขามาหอด ลมกุบลมผ่าน ตาลบ หอยแห้งหน่อไม้กูจะขูดหนาขูดมือขูดวัตถุยาง
เดี๋ยวนี้เฮาเฮาลงข้ามไปเลยปะ
ขูดหัว
เผื่อเขาโทรมา
เข้าใจเห็นน่ะ
มันมาเลยล่ะมั้ง
โอ้มาก็ไอ้ก็มีไอ้เสียอีอาไปโซ่เนาะอ่ะ ถ่ายโดดตีพี่น้องเบิ่งเอาเด้อหักมาตาหน่อยเมื่อยๆว่าสิ
เอานะ
อ่ะอ่านนุ่งครบหนากูฟูโปเปล่าเว้ย
โอ้ขาวเนาะน่ะเอิกขาวเนาะน่ะเอิกขาวเนาะ
ลูกแมงขาว
<laughs>
ได้เลี้ยงได้เลี้ยงเป๊ปซี่
ไปเว้ย คือแบบสิกูกินแล้วที่ซุปแห้งเมื่อยซุป เมื่อยแห้งๆไอ้ซุปเป๊ปซี่นะไอ้ซุป
เมื่อยอยากลงทางทางสิเมื่อย
เออนะ
เสียไปแน่เนาะ
ย้านแต่บ่ได้กิน เขาจะมาฮอดไสล่ะหึ
แพ้ไอ้ซุป หัวเขานะคะเนาะ ไอ้ซุปแค่แค่นี้ตีบข้าวกูหนากับข้ออีก เชื่อหนามันจะใส่อีช้างด้วยไป บอกกูบ่ได้เสือมันจะมาหนาวก็ใส่อีหยัง
โอ้ยอยากมาลองแพะเด้เนาะบรรยากาศดีแนวนี่กินหมูกระทะเลย
มือแรงปะ
โอ้ย
เฮ็ดบ่ได้กินนะติ เห็นมูลค่ากินได้ตีขาคนเตียง
มือแรงกินหมูกระทะปะ
<laughs> ฮะ
ขาคนเตียงเฮ็ดกับคนขาจะ
โอ้ยกูสิถีบมึงลงนี่ติมึงลอยเมื่อแล้วก็กูก็สิแล้วตำเฮือระวังตำเฮือระวังตำเฮือ
ยังไอ้ ไอ้ค่อยๆได้เซ่ไอ้ซิโอก็อยากกินกาแฟโอเลี้ยง
โอเลี้ยงอยู่ไส
นี่
บ่อาบ่มึงบ่อยากค้นน่ะก็แล้วมึงยืนเบิ่งซื่อๆ
นี่เขามาพอดี
โอ้ตังเจริญมาส่งคักเนาะ
เอามึงขามมาดูเป็นยัง
เออเอาเตียงมาจักเอาเสือมาจักเสือข้องนะ
เออมีเตียงมีเสื่อแล้วก็ตู้สามอัน
ไปแน่เสือไปได้มาสินะกูชอบกูนอนเตียงก็โตกูนอนเตียงมันไม่เสือ
กูยัง เตียงตัวนั้นมันแบบมันก็ยังเจ็บหั้นนะมันมันเป็นเตียงสปริงมันนอนเฮิงเนี่ยมันมันแข็งบัดนี้
เก็บ กูเอาพะละ
กับพละอะไรนี่กูเอานะ
คอยนอนพรมเลย
เท่าไหร่
บักแพงๆมัน
เท่าไหร่เท่าไหร่ กูกูสินอนเชื่อไหมอยู่ตลอดใจ
<laughs> คือจนสิไห้กูว่า
ไรเท่าไหร่ หกละ
เออ
ป้าข่อยหันนอนคือว่าเตียงใหม่พี่น้องเอ้ย
<laughs> กูว่า บ่มันราคามันก็ส่ำกัน
กูสิเมื่อน้ำเขาก่อน
โอ้
หกล้าน
ผู้ว่าผู้ว่าสาวตีสาวอาเต้น
เอากูว่าซุก
โอ้ยสิดาเริ่มน้อยใจได้เดี๋ยวนี้
จะก็มาบอกดิซุกเอา
เอากูก็บอกว่าผู้ว่าจังเจริญสิมาส่ง
แจ๊คกูสินะ อย่าแหละคนเขาสิหักเขาต้องหักในภายใน ไม่เนาะ
ภายในก็เน่าบ่จัก
ได้อุตส่าห์
ต้องเฮ็ดเบรกไว้
คือมาบอกไปแตกโตมาดีๆดิซุก
เมื่อเฮานี่ต้องเฮ็ดเบรกไว้เด้
เฮ็ดเบรกแนวใด อันนี้เบรกว่ะ
เขาว่าขึ้นไปเด้อไอ้ซุกไอ้ผู้ว่า
พี่บ่าวสิดาเฮิมไปไปไปผูกอยู่เบื้องนะเฮาเฮาสิเอาเรือไป
การเงื่อไม่ดึงดึงดึงไปพุ่น
ไอ้ซุกเขาว่าขึ้นไปเด้อข่อยนะไอ้ผู้ว่า
โอ้ยอาเอ้ย
เปล่าอย่ายางกายเฮือนข่อยเด้อละวะ
ผู้บ่าวเขาบ่ได้มองคนที่หน้าตาหรอก ถึงหน้าตามึงสิ
แล้วเขาสิมาหากูทำไมกูก็ยัง
ถึงหน้าตามึงสิเหี้ยแต่ว่าเขาก็
ถึงหน้าตาจะเหี้ย
เออบ่ได้เอาบิลมาซ้ำได้ฮะ
เรา
ไปที่ขึ้นก่อนที่จะไอ้ซุก
คือสิบ่มีของไผดอก ในรถ
บ่เขาเจ้าต้องเช็กติบ่
อะไรเขาก็หอที่ซื้อให้ค่ะฟ้าเขาก็ถือ
โอ้ แม่นเขาเจ้าสิเขาเจ้าสิเสียค่าส่ง
ค่ะ
ว้าสาวตีบสาวอางเสร็จมึงบัดนี้
ขอให้คนที่นางให้กำลังใจ
ปาดทิโต ตู้เป็นแบบแยกเลยเนาะ
ขึ้นไปก็ไปไกลอยู่บ่
เอ่อบ่ไกลปานใดขึ้นไปวิทาก็แม่นล่ะ
ต้องได้ย่อไปอีก
แม่น
บ่มีรถใส่บ่เบิ่ง
เดี๋ยวคนแบกเอง
เอ่อ เดี๋ยวพวกข้อยแบกเองก็ได้
มาคณะใส่
เอามาอันนี้ หันแล้วจะว่า
บ่มีสลิงอยู่
ถ้ามีซาเล้งมันน่าจะเอาไปหลายอยู่เนาะ
ได้แต่ไม้เฮือเอาไปได้เนาะ
เออได้ได้ได้
ที่พ่อว่าแหละทุกเสือจะเย็บเนี่ย
เสื้อนี่เขาเอา
เสื้อเฮาหามาก็ได้
อันนี้ปูก่อนเอาเสื้อทับ
แต่นั่นบ่ เออจังไดก็ได้วะ
เดี๋ยวเมียขยะ
เอาลงเหือก่อน ไปไปคน
มันไม่ตีไปแบก
นักเติบยกเติบ อารมณ์รุมเลยบ่
ลงเลยลงเลยเลย
อู้นักเติบแล้วนี่บ่าวที่อาเติบเนาะ เดินกลับเอา มา
ชาตีเจ้าสิสั่งเสื้อมานอนจากก็สั่งเด้อกับบริษัทนี่
ตาลุดออกได้เลย
ส่งฮอดบ้านเนาะ
<laughs> ส่งถึงที่
ส่งฟรีต้องหากิโล เลยต้องหากิโลบ่ฟรี
สั่งสั่งเสื้อแถมคนกูสิเอาอยู่ <laughs> เอาหน่อยแม่ตีเอาหน่อยแม่ คนลงเฮือนเนาะพี่น้องบ้านภาคน้ำแนวนี้เด้อพี่น้องลำบากสึกอิหยังกัน
ลูกน้ำไปรถเป็นยังไง
ว้าเสือมันไปให้เฮาสิคนไม่คนบ่ไหลแล้วข่อยนักคือค่ะ ไปเอาเน่นี่น้อยเน่ๆน้ำเราหันไป
นี่จะมาเอาแนวเบานี่มะ
เออจะไปเอาแนวเว้าซาเตียบ
นักก็ได้ก็สีสูง
เอ้
ว้าแต่กันยาวก็บ่ได้เอามาว้ากูดำก็ได้แล้วนี่
ย
นี่ไหน บาท ก็อะไร
ชาติทั้งเลยได้ว่ามาสู
แบกสองอันก็กินเป๊ปซี่ได้อีตีบ
สี่บอเพิ่งมามันแบกเขานี่อยู่บ่ ไปไป
ตัวนี้ใหญ่ได้ไอ้สุกเตียงตัวนี้
ไหนนะ
เตียงอีสังคือมาใหญ่คือมาอันนี้ไม้อีหยังไอ้สุกคือมาหนักแท้
ไม่อาร์ตที่บอก อาร์ต
ผู้บ่าวนี่ผู้บ่าวรอๆนะ
มีรถสะเทือนน้ำสะเทือนบกเนาะ ขี่ข้ามไปโลด
เช่นนั่นเหรอ
เอ้าขี่บกก็ได้ขี่น้ำน้ำก็ได้
เอามาส่งของมาดิ
เออขี่ข้ามน้ำไปโลด
อ่ะทุกคนยังเอาคนของก่อนเนาะ จะต้องเบิ่งกัน
เรียวรถ
ขามไปทางไหนดีโอ้ย
จะบอกนี่
สามสิหอดเพื่อน ของกับบักหลายๆมา
นี่ว่าตู้อีหยังสัตว์ตัวนี้ตู้ตู้
เฮ้ยเจอคอม
ตู้คอมบุยตัดของตัดคลิป
ซีเอสละคร
ไปเบิ่งเรื่องโปะ
โอ้ย
ซีเอสซีเอสนางสั่นไปไว้ตัดคลิป
เออไอ้ซุปนี่
โอเค อู้หนักเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวครั้งนี้นะ
คิดว่าคือสิเบาๆ
มีแต่ลิ้นซากครั้งนี้
เออคอยเด้อ
งานมันจากมันรถ
ด้านดินซักมันรุดง่ายมันขึ้นแน่ง่ายหนามันขึ้นดินซักมันสิได้
โอ้ โอ้ มันสัก คือสิไหล ตีเพิ่งกระโลกไปตีแต่โดนละ เออ
เป็นเคินพี่น้องก็ทีมเคิน
โดนหาได้
เคินออกเป็นคำเบาอะไรเด้อสติ
เป็นยังเฮีย
แก้ว
ว้าย
เจ็บไหมอ่ะ
เก็บทิมเลย
ธรรมดาบ่ไอ้สุกคนโด
ไปนะสาวเตี๋ยวลงไป
โอ้ย ว่าไงเช่นเนี่ย คนเจ้าสิการนะ
อันนั้นยางพระพระเละฮะดิสะ
เบิดใบสุก เบิดอยู่ดอก ตีไปไม่ไปนอนอยู่กลาง มึงก็ไปนอนอยู่กลางให้บ่หน่อยสิดาเฮิมแบกให้
โอ้โหนักเสียวแม่งมันนักคน
คือว่าน้ำท่วม
มันอยากเต็มอัลบั้ม
เต็มอันดับ
น้ำท่วมนี่ข่อยคือสิว่าพี่แห้งเนาะขึ้นเรื่อย
เพราะเราสิไปประกอบให้อยู่ภาคอยู่ภาคบ้านเฮาเลยบ่นี่
แม่น
สองหมื่นเจ็ดพัน
ซุกกูบ่มาเฮือนกูหรอกเด้อ
นี่แหละแกงมาใหม่ผู้บ่าวกิน
อุ้ยยังยังปวด
ได้คอนเทนต์คอนเทนต์หนึ่งแหละฮะแม่
ตีไปแม่ตีเอาหน่อไม้เข้ามาแกงฮะเออคอนเทนต์หนึ่งนะคะ
ถ้าเขาจะติดอันนี้ได้
เอาทายังเราบ่ไปที่
เดี๋ยว
ไปแล้วกันเหรอ
รถเติบ
เอาแกะ
รถมันหมดบ่ได้
โอ้ยหมดบ่ได้
เลยเดี๋ยวก็ท้าเองก็ได้บ่เป็นหยัง
ไป
มันจะบ่เป็นชั่วโมงบ่
เลยรถบ่เป็นหยัง
โอเคสัน
อ้าวเลือกได้อีบ่สูงขึ้นแม่มากแท้
ได้อยู่ได้อยู่
รถมันหมอดบ่ได้แล้วว่ะตายแล้วเราขี่อ้อมเล่นอยู่นี่
ไอ้แม่ตีไปขี่ก็ต้อง ขี่ส้มเมืองอันนั้นสนาม
มาเรื่องนี้ได้ที่มันสีลม
มันสีลมมึงไปยืนพื้น
กูอยากเข้ากองดู
ไปสิดาเฮา
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ถามว่ามันจม
อาไปเบื้องนี้ที่อายังวะ
เบิ่งไอ้ไอ้เส้นไปนะ
ให้เสียหันไป
เออดีโอ้ไอ้เส้นคนเดียวกับงึ
มันก็จมแห้งเถอะเบื้องนี้
มันลมนกตี
เท่อีหลีได้ถ่ายรูปไหม คนเรือขามน้ำ
คนหนามขามเรือ
ครั้งแรกของตังเจริญ ส่งขามน้ำขามบก
ด้วยขนาดเนาะ
ตังเจริญจัดให้
จัดถึงที่ สติบอลดีสี่เหรียญว่าอึดว่าอยาก เบาหยอกซื้อ
โอ้ยเดี๋ยวมันแดด แดดได้แดดดี
เสื้อนี่นะของโคตร
เออ
ร่วมเบิดนี่ บอกว่าร่วมเบิดนี่เท่าไหร่
เริ่มเบิดสิบแปดละ ได้เลยเบิด
มื้อนี่บอกเขาจะไปอันนั้นค่ะ
เดี๋ยวขอให้เบิ่ง ขอแบบรูปด้วย
ขั้นเพื่อนข่อยแคมทางคือสิดีเนาะ
ไอ้มันพ่อกระเทิน
เพ่เพ่
ลงมาสหายก็ย่าเลยอย่ามันแตก
ผู้บ่าวเขาจะมาจีบพี่จีบเขาขยะมาข้างเขาบ้าน
เขาจะพ่อบ่าเนาะกูมีผู้บ่าวลูกเขา ก็จะสั่งเขาว่าก็เพะเลยเนาะ
เบาหนาสิ
คันงามคือนางฟ้าเนาะทางเขาหวานแบบนี้เขาก็มาคือเก่า
อืม
ไปไอ้ซุก
โอเค เดี๋ยวถามว่าสิดาเฮิมผูกก่อน
ตึงๆแล้วสิดาเฮิม
ตึงๆบ่ต้องดึงดอกมันสิตึงเอง
ก็แถบซัว
มันก็จังซี่แหละตี
แม่ซุกซุกเอาหัวไปอีก
ทุกข้างคุณบอ
เออเออ
แถบให้มันเหลวแล้วก็เหลว
บ่นะเอาเอาหัวกับหัวส้นขึ้นนะ
มันกระบดอันนั้นแต่ว่า
บ่คิดเสือกเด้
มันมาจำแล้วค่ะ
แม่มันก็มีแต่ว่าตู้ขนาดจัก
พอกันมันนะ
โอ้มันบ่นักปานใดตัวนี้นะ
พอกันเด้อสี่แกสี่คน
หัวเลยยังไง
พูดว่านี่ซุก
อืมจักจักอีหยังดอกกูบ่จัก
โอ้
มันเสือกเด้อเสือกเด้อ
เตียงได้นี่เสือกเด้อเสือกเด้อก็ก็ตีนได้
เสือกเด้อ
ระวังเสือกเด้อ
ดมได้
หาเลย สามคนน่ะบ่บาสิดาเฮิม ตาของต่อ
หมดยะ
โอเคเห็นมันเบาอยู่
โอ้ ตีบคนที่ตีบ
ตั้งแต่แผ่นเก่าอยู่
<laughs> โอ้คักเนาะเตียงไอ้ซุกนี่เนาะ เป็นดอกเป็นเด็ก
หักแล้วนะไป
อ่าแล้วสิไปนอนนะ
บ่บ่บ่
จัดกับใครสักคน
ซื้อมาตั้งแต่อันนั้น อันนั้นอเมริกากูก็บ่ไปดอก
ตีมึงอย่าให้มันเหี่ยตีมันสิบ่ครบนะ
บ่ครบก็สร้างบ่แม่นของเฮาเนาะ
เอา ไป
ด้วยกูถามเป็นหมูแล้วอยู่ฝากนะ
<laughs> ก็ไปเอาเอาถือครัวข่อยได้
มึงก็ไปเจอหยังตีเอ้ยแต่มึงก็แหละปานนะ
ข้างต้องตายอ่ะ
มึงก็ว่า อันนั้นอ้ายๆคันเจ้าบ่อยากติดรถไปซื่อๆก็ไปติข่อยสิพาเจ้าไปเที่ยว <laughs> ทั่วอันนั้น อันนั้นสารวัตรเออจำปาสัก
ไม่อัดคักเลย
พอหน่อยๆสู้เขาสิคนซอยจ้ะ
จะเอายังไง
ตู่สมบัติไอ้จู
เอาสแตนปิดหาเนาะมัน
ไปมามาสิเออนะเคยมาแถวนี้บ่
เขาเขียนแผนที่ไว้หน้าเด็ก
ไป
เอาตังค์
เบิดเด้อบ่ไอ้สุก
อ่ายังอยู่
ข่อยคือสิเอาบ่ได้ดอกเนาะ แต่ว่ามันหนัก
โอเค
โอ้ย
ระวังเลย
อ๋ออธิดาเฮิม
ที่สอง เตียง
นี่เป็นไรฮะ ต้องหาเมื่อไปหาบ่
ตัวไหนตัวไหนเบาๆแบกเอา
เพราะว่าเฮือนอยู่นี่
แบกเมื่อเอาตัวไม่ใช่หรอก มันจะแตก
มาแตกที่ใหม่อัน
เพื่อนไหม
เป็นไร
นี่ที่นี่
นี่บ่
นี่นี่ก่อน
เตียงวัดอันนี้ อ๋อมันหมดปักคอ
มันเป็นกล้องกระดาษมันก็มาขึ้นรถ
หนีบมือสิล่ะ
เดี๋ยวเอาที่ดาเฮิมไปเอาก็เปิดอีกอันหนึ่ง
ไอ้เส้นจะออกไปก่อนนะพี่น้อง
คือแน่วงหนามันขากแท้
ไผ
อันนี้
แนมไผ
แต่คือแน่ว่ามันขากแท้
เดี๋ยวค่อยมาเอาอีกอันหนึ่ง
เอาตัวนี้ขึ้นเนาะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรหรอก
เพื่อนเหรอ
มาอีกเทื่อหนึ่งก็ได้
เดียว
ตีผ้าเขาจะไปเฮือนไป ให้เขาจะไปนั่งถ่ายอยู่เฮือนเดี๋ยว
ตามน้องมาค่ะพี่จ้ะก็
โอ้คือมาแหวะแม่กับชิดาเออ
ไปค่อยไปก็ได้
จักสิเฮ็ด
ปลาเอียงอันนี้เป็นแนวไรแนวนี้ <laughs> เอาตัวใดขึ้นก่อนเอายางแล้วเนาะขึ้นก่อนเนาะ
นอนแล้วถึงก่อน
ค่อยว่าเอายางขึ้นก่อนแล้วก็
เอาตัวนี้ทับ
ตู้ได้สามยังอีกตู้อันหนึ่ง มันเสียจะได้เนาะ
ตู้มาเอาอีกรอบนึง
ตู้มาเอาอีกความหนึ่งเนาะโอเคสะ หามหามมาถ่ายคลิปให้นะ <laughs> ถ่ายจะยกกันขึ้น
กีฬาเออมาแม่
เอามาย่อก็ข่อยกันแหละ เอาเอาเอาตัวนี้ลงก่อนเนาะ
ตั้งไว้ตั้งไว้ จับนี่ละจับไว้เนี่ย ที่ล่ม จับไว้เนี่ย
เจ้าแค่นั้นล่ะทำตรง เออ
เฮ้ยมันทางใดนี่ทางใดทางสั่นทางยาวนี่
ทำกันดิ ทำกัน หรือว่าทางนี้
ว่าไปสิ
ครับอะไรดิ
เงา
มีเกียงเลยบ่
ครับไหลบ่ล่ะ
เลย เลย
ได้
เลยวะ
เดี๋ยวลองหมุนอีกหมุนหมุนมานั่งอยู่เลย
เอาเอาถ่าย เออมันทางนี้ก็ได้ ได้ปะ
เอาตัวนี้ใส่ก้อนมันยังมันจะเอาที่นอนใส่ นี่
มันจะเต็งมันจะเป็นห้อยเด้
มันเป็นห้อย
อ๋อ นี่ก็เออไล่อีหรอกแล้วให้บ้าที่ละเสือมันไป
เดี๋ยว
ตัวนี้
นี่เข้าประตูได้ว่าประเด็น
ไปยกไปที่ละเสือ มันจะได้อีกดิ
ดีเลย
มันจะบวิดข้างเกียนที่ตัวนี้
นี่นี่นี่ขึ้นนี่
นี่จะหรอฮะ
เขาปองหมอก
ลองเบิ่งก่อน
ค่อยๆไปเอา เป็นหยังเลยสิดาเงิน
บ่อนค่าเนี่ย บวิดเดียว เอาสตัน
นี่ให้บ้าที่ละเฮิม
ใช้สปาตาวะ นี่อีกเดี๋ยวหนึ่งเนาะ
เอ๊ะ นี่อีกเถื่อหนึ่ง
ไปหาหน่อยครับเดี๋ยวให้มาเอา
ไป งงยากยากคุณบอกคุณว่า
โอ้ยอยากกินน้ำก็บ่ได้กิน บัวน้ำมีทง
จะได้ คอยไปเอา <laughs> โอ้อยู่บ้านอื่นเขารถส่งหอดเทือนเนาะ บ้านเฮานี่ค่าน้ำค่าอันนี้โอ้ยพี่น้องเอ้ย ยุ่งยาก นี่แหละมีเงินจะไปซื้อดินอยู่นอกคน มีเงินหลาย อืม ตอนนี้เขาเฮาก็เอาของมาครบแล้วเนาะ
ตู้แตก
เพิ่นก็สิประกอบให้
อิหยังเกาะ
แล้วก็ เฮาก็จั่งสิประอันนี้
แตก